Ghost of Yotei เกมที่เกมเมอร์ทุกคนรู้จัก สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็มาพูดคุยกันต่อเลยนะครับ วันที่ 9 ตุลาคมพรุ่งนี้ 10 เดือน 10 หลายๆคนก็คงจะเตรียมรอซื้อตัวเครื่อง Playstation 5 เพราะมันคือเครื่องเล่นเกมคอนโซลเพียงหนึ่งเดียวในเวลานี้ที่เล่นตัวเกม Ghost of Yotei ได้นั่นเองนะครับ และสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆได้เห็นแล้วว่าศักยภาพของตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Playstation 5 ในราคามือ 2 ตอนนี้นะครับ เครื่องไม่ถึงหมื่นกับตัวรุ่นอ้วน มันสามารถรังสรรค์กับตัวเกม Ghost of Yotei ได้จนน่าทึ่ง จนทำให้คนที่มีเครื่องคอมพิวเตอร์หลักราคาหลายหมื่นบาทเนี่ยยังต้องอ้าปากค้างกันเลยทีเดียว และมันเป็นสิ่งที่การันตีได้อีกอย่างหนึ่งว่า Playstation 6 ในยุคต่อไปนะครับกับตัวภาพกราฟิกที่มันจะยกระดับก้าวกระโดดได้มากกว่านี้อย่างแน่นอนนะครับนี่ขนาดแค่ Playstation 5 ตัวรุ่นปกติยังได้ขนาดนี้นะครับ frame rate ได้แบบนี้ จัดจ้านจริงๆนะครับ และก็ต้องบอกเลยว่าตัวเกมนี้ที่ทำให้ทุกคนได้รู้จักนอกจากงานด้านภาพ ตัวระบบ gameplay ที่ดูแล้วมีความสนุกนะครับ มีความดุดัน ตัวเนื้อเรื่องที่ดูเข้มข้นนะครับ มันยังมีอีกหลายๆอย่างที่เข้ามาสอดแทรกในตัวเกมนี้ทำให้หลายๆคนนั้นก็ต้องยอมที่จะซื้อตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Playstation 5 หลายๆคนแล้วนะครับ ที่ผมเองได้พูดคุยกันนะครับ ว่ายอมซื้อตัว Play 5 ทิ้ง Play 4 แล้วนะครับ มาซื้อตัวเครื่อง Play 5 เพื่อเล่นเกมนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ เพราะว่าถ้าหากคนที่ไม่ชอบก็ตามนะครับ ที่เห็นคนอื่นป้ายยามา แล้วพอลองสัมผัส ไม่ใช่แนวเลย ไม่ชอบเลย แต่เพื่อนๆเพียงแค่ได้หยิบสัมผัสตัว Joy Controller DualSense แล้วก็ได้ลองบังคับนะครับกับตัวเกมนี้ผ่านเจ้าตัว Joy Controller เพียงแค่นี้ก็จะรับรู้แล้วว่ามันน่าทึ่งมากจริงๆ และได้รู้แล้วว่าทำไม PlayStation 5 นะครับ มันถึงได้รับความนิยมและมีความร้อนแรงเหนือกว่าตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลตัวอื่นๆในเวลานี้นะครับ เพราะว่าถ้าหากเพื่อนๆได้ลองจับตัวจอย controller และเล่นตัวเกมนี้นะครับ จะรู้เลยนะครับว่านี่แหละมันคือความแตกต่างของการเล่นเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation 5 ที่เครื่องเล่นเกมคอนโซลตัวอื่นๆก็ให้ไม่ได้นะครับ แต่มันให้ได้สำหรับบนตัวเครื่อง PlayStation 5 ผ่านตัวจอย DualSense จริงๆนะครับ และสิ่งหนึ่งที่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ได้ลองสัมผัสเล่นตัวเกมนี้แล้ว ผมก็เชื่อนะครับว่าจะทำให้เพื่อนๆพี่น้องเกมเมอร์หลายๆคนนั้นได้เปิดใจและก็ฉีกออกจาก การใช้ชีวิตแบบเดิมๆได้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวเกม Ghost of Yotei นี้มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ทางค่ายผู้พัฒนาอย่าง Sucker Punch นั้นใส่เข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวสถานที่ที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือภูเขาโยเทนะครับที่มันเป็นสถานที่ที่มีอยู่จริงนะครับในทางฝั่งประเทศญี่ปุ่นเขานะครับนั่นก็คือทางฟากของทางฝั่งฮอกไกโดเขาใช่ไหมครับก็ต้องบอกเลยว่ามันก็จะทำให้พี่น้องเกมเมอร์หลายๆคนที่
ไฟมา
การใช้ชีวิตในแต่ละวันนั้น ทำงานกลับบ้านเล่นเกมนอน อยู่บ้านนะครับแต่พอมาได้ลองสัมผัสตัวเกมนี้โอ้โห ทำไมมันสวยขนาดนี้ทิวทัศน์มันสวยแบบนี้จริงเหรอนะครับก็อยากจะลองสัมผัสไปยังสถานที่จริงนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นกับตาว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆไหมมันก็จะทำให้พี่น้องเกมเมอร์หลายๆคนนั้นยอมที่จะก้าวเท้านะครับออกจากประเทศไทยนะครับแล้วก็มุ่งหน้าไปสู่ทางฝั่งประเทศญี่ปุ่นนะครับและดีไม่ดีหลายๆคนก็อาจจะไปประเทศญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกนะครับหรือการเดินทางต่างประเทศครั้งแรกเลยก็ว่าได้นะครับกับจุดหมายปลายทางนั่นก็คือภูเขาโยเทที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับมันก็เรียกว่า ทำให้พี่น้องเกมเมอร์หลายๆคนเนี่ยได้เปิดประสบการณ์นะครับได้มอง ได้สัมผัสได้ยินนะครับกับตัวสิ่งใหม่ๆที่มันยังอยู่ในโลกใบนี้ผ่าน ตัวกลางที่ชื่อว่าเกม Ghost of Yotei และแค่นั้นมันยังไม่พอนะครับมันยังมีในเรื่องของตัวขนบธรรมเนียมนะครับ ประวัติต่างๆนะครับในทางฝั่งประเทศญี่ปุ่นนะครับกับในยุคสมัยก่อนว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้เหรอการแต่งกายนะครับมันเป็นแบบนี้เหรออาวุธที่ใช้นะครับในการสู้รบกันมันเป็นแบบนี้เหรอหรือจะเป็นในเรื่องของตัววัฒนธรรมนะครับการตีดาบนะครับกับการหลอมดาบต่างๆเนี่ย มันก็เป็นแบบนี้เหรอนะครับหรือจะเป็นในเรื่องของตัวมินิเกมนะครับการละเล่นต่างๆกับคนในยุคสมัยก่อนนะครับผมเองก็เพิ่งเล่นเลยกับตอนเปิดตัวนะครับดีดเหรียญ นะครับเรียกว่าเทเหรียญญี่ปุ่นออกมาเลยนะครับเพื่อที่จะมาลองดีดดูจริงๆสิว่ามันมีความสนุกเหมือนกับที่เราเล่นบนตัวเกมจริงหรือเปล่านะครับก็ดู มันก็สนุกใช้ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็มันก็มีความละม้ายคล้ายคลึงกับการละเล่นในบ้านเรานะครับอย่างเช่นดีดลูกแก้วก็ตามเด็กได้ดีดเหรียญเนี่ยผมก็เชื่อว่าในตอนที่เพื่อนๆเป็นในวัยประถมนะครับเด็กๆก็คงจะ หยิบมาเล่นกันเหมือนกันนะครับผมก็เชื่อนะแต่ถ้าเป็นเด็กในยุคปี 2000 เป็นต้นไปเนี่ยที่เริ่มมีสมาร์ทโฟนแล้วก็คงจะไม่ได้หยิบเศษเหรียญเอามาเล่นกันในลักษณะแบบนี้นะครับแต่ถ้าย้อนไปกับในยุคเด็ก 80 90 เนี่ยผมเชื่อเลยว่าก็คงจะมีกันบ้างกับการลักษณะในการดีดเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็สิ่งต่างๆที่มันโดนใส่เข้ามาในตัวเกม Ghost of Yotei มันก็เหมือนกับทำให้เหล่าพี่น้องเกมเมอร์นะครับที่จะมองได้เลยว่าอาจจะมีพฤติกรรมนะครับที่หลายๆคนนั้นชอบที่จะขลุกตัวอยู่แต่ในบ้านนะครับไม่อยากที่จะออกไปไหนเพราะชีวิตทั้งชีวิตเนี่ย ทุ่มเทกับการเล่นเกมเนี่ยได้อย่างเต็มที่นะครับแต่พอมาลองสัมผัสตัวเกมนี้ผมก็อยากจะสะกิดต่อมเหมือนกับทาง ฝั่ง PlayStation หรือว่าทาง Sony นะครับเขาได้มาสะกิดต่อมให้กับเหล่าพี่น้องเกมเมอร์นะครับว่าเฮ้ยเล่นเกมสนุกแล้วออกไปสำรวจโลกกว้างบ้างเถอะนะครับถ้าไม่รู้จะไปสำรวจที่ไหนก็สำรวจตามเกม Ghost of Yotei นี่แหละนะครับไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นกันซะเลยประมาณนั้นนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการที่ทางค่ายเกมนะครับอย่าง Sucker Punch หรือทางฝั่ง PlayStation ใส่เข้ามาได้อย่างแยบยลแนบเนียนนะครับและอย่าลืมว่า Sucker Punch เองนะครับเจ้าของที่แท้จริงคือใครล่ะก็คือ PlayStation แล้ว PlayStation เจ้าของที่แท้จริงคือใครล่ะก็คือ Sony และ Sony คือใครล่ะ Sony ก็คือบริษัทประเทศในทางฝั่งประเทศญี่ปุ่นนะครับที่เป็นเจ้าของอยู่ก็ต้องบอกเลยว่าทางฝั่งประเทศญี่ปุ่นนะครับก็คงจะยิ้มแก้มปริกันอย่างแน่นอนที่ตัวเกม Ghost of Yotei ออกมาแล้วมีกระแสตอบรับที่ดีมากนะครับมากเลยขนาดนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามันอาจจะทำให้ในสถานที่ท่องเที่ยวนะครับอย่างภูเขาโยเทเนี่ยก็คงจะมีเหล่าเกมเมอร์ตามรอยนะครับได้ไปสัมผัสไปเยี่ยมชมมากขึ้นนะครับมากขึ้นโดยเฉพาะกับการที่ได้เล่นผ่านตัวเกม Ghost of Yotei ก็คงจะอินมากกว่าคนที่ไปท่องเที่ยวปกตินะครับอันนี้แหละก็บอกเพื่อนๆกันไว้แล้วกันนะครับว่าคนไหนที่ยังไม่เคยออกไปสู่โลกกว้างนะครับลองดูหน่อยก็ได้นะครับลองดูนะครับเพราะว่าชีวิตในโลกใบนี้เนี่ยมันยังมีอะไรให้เราได้เรียนรู้นะครับอีกเยอะแยะนะครับและสิ่งหนึ่งที่ทาง PlayStation เองผมก็เชื่อนะครับเขาก็ อยากจะให้เหล่าพี่น้องเกมเมอร์เนี่ย ได้ออกไปสำรวจโลกกว้าง นอกเหนือจากการที่ใช้เวลาในการเล่นเกมเพียงอย่างเดียว นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ได้เล่นตัวเกมนี้แล้วมีประสบการณ์ นะครับหรือมีอารมณ์ร่วมกับตัวเกมนี้ยังไงบ้างก็เข้ามาพูดเข้ามาบอกกล่าวกันได้นะครับและผมก็เชื่อว่ากระแสของตัวเกมนี้ก็คงยังอยู่ไปอีกระยะหนึ่งนะครับตลอดทั้งเดือนตุลาคมได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะผมเองก็ยังเล่นไปไม่ถึงไหนเลยนะครับแต่คนไหนที่เล่นจบแล้วนะครับก็อาจจะเล่นจบรอบที่2อีกก็ได้เหมือนกันนะครับ คุ้มแน่คุ้มแน่นะครับกับตัวเกม Ghost of Yotei ซึ่งถ้าคนไหนที่เล่นจบแล้วนะครับอยากจะ ซื้ออุปกรณ์ accessory ต่างๆ ก็ยังพอหากันได้อยู่นะครับกับตัว Joy Controller Limited Edition หรือว่าจะเป็นฝาเพจนะครับกับลาย Ghost of Yotei ก็ลองแวะเวียนไปสอบถามร้านเกมใกล้บ้านเพื่อนๆดูนะครับโอเคสำหรับในตัวคลิปนี้เช้าวันที่ 9 ตุลาคมก็มาทักทายเพื่อนๆกันประมาณนี้นะครับกับตัวเกม Ghost of Yotei และถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มี สิ่งที่อยากจะมาพูดกล่าวก็เข้ามาคอมเมนต์กันได้ในตัวคลิปนี้นะครับและพบกันใหม่ในตัวคลิปต่อไปสวัสดีครับ